อันนี้ซื้อใหม่ค่ะซื้ออีกหลังหนึ่งใกล้ๆหลังเดิมนั่นแหละก็คือความจริงบ้านหลังเก่าคือซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็แบบเหมือนก็ขับรถวนเล่นแถวๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณพ่อก็แบบเออชอบหลังนี้มันมีบริเวณอะไรอย่างงี้บ้านหลังเก่าจะไม่ค่อยมีบริเวณไงค่ะก็เลยแบบเออก็ซื้อใหม่ถือโอกาสไป ก็คนเดียวเลยค่ะเรียกได้ว่าสร้างหนี้เพื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจ <laughs> ก็ประมาณนึงค่ะ นิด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 ค่ะ
พี่เวียบอกว่าเตรียมจัดเฟอร์นิเจอร์หลุยชุดใหญ่ให้เลย
ว้ายจริงหรือเปล่า ถ้าเอามาให้ก็ยินดีนะคะก็อาจจะขอของขึ้นบ้านใหม่ดีไหม <laughs> เฟอร์นิเจอร์หลุยเลยเหรอคะ โอ้ไม่มีอะค่ะก็คือเราดูแบบที่เขาแต่งมาอยู่แล้วไงแล้วเราก็แบบชอบแล้วก็คงไม่ได้ทำอะไรเพิ่มมากมายค่ะใช่ค่ะก็คือเหมือนระยะยาวเลยก็มีแบบห้องนอนข้างล่างเผื่อแบบเผื่อคุณยายเผื่อญาติมานอนด้วยอะไรอย่างงี้ไม่ค่ะส่วนมากจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ค่ะที่ตัดสินใจทั้งหมดเลย
มีที่จอดในใจหรือยังคะ
ไม่มีค่ะ <laughs> จัดรถยนต์เต็มแล้ว <laughs> ถ่ายหนัง เออไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มีไม่ค่ะนั้นปิดกล้องไป2 ปีแล้วมั้งคะอะไรนะคะเล่นคู่พี่อนันดาพี่จ๋อย ประมาณ2 ปีได้แล้วมั้งคะ อะไรนะคะ
มันจะได้ฉายไหมครับ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าผู้ใหญ่จะแบบคุยอยู่ฟัตเทอร์แลนด์ ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ตัดสินใจอะค่ะเพราะว่าคือตอนแรกที่ออกมาคือเหมือนเนื้อหาอาจจะแบบ เออคือกลัวว่าถ้า on ไปเดี๋ยวจะแบบมีปัญหาอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าคือพี่ต้อมก็บอกว่าคือตัดต่อใหม่ทั้งหมดแล้วก็เป็นภาพของหนังรักไปแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าก็รอดูความเหมาะสมหรือแล้วก็อะไรต่างๆ